สวัสดีจ้าช่องดารารอบโลกมาแล้วสำหรับประเด็นข่าวหนุ่มกะลาและคุณจูน มีมาตลอดและในที่สุดนะคะวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทั้งคู่นะคะได้เดินทางไปที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ เพื่อไปหย่ากัน และหลังจากหย่าเสร็จแล้วนะคะ ทางสื่อมวลชนเนี่ยนะคะก็ได้สอบถามไปยังคุณหนุ่มกะลาว่าเป็นอย่างไรบ้างส่วนคุณหนุ่มนะคะจึงตอบสั้นๆว่าเรียบร้อยดีครับ เป็นไปตามที่ตกลงกัน และทางด้านคุณจูนนะคะ อดีตภรรยานั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อด้วยเช่นกันว่า เป็นไปอย่างเรียบร้อยดี ทำตามที่ตกลงกันไว้ไม่มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติม เอ่อ สภาพจิตใจนั้นส่วนตัวยอมรับว่ารู้สึกวิววิวใจหายนิดนึงเพราะรู้จักกันมานาน แต่นี่ถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดเลยสบายใจที่วันนี้เรื่องทุกอย่างจบได้เสียที เหมือนยกภูเขาออกจากอก หลังจากนี้ก็จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ พร้อมกับทุกคนที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด สำหรับบรรยากาศระหว่างการจดทะเบียนหย่า ก็ไม่มีอะไรพิเศษ เพราะเราทั้งคู่เป็นเหมือนเพื่อนกันอยู่แล้ว และไม่มีอะไรติดค้างกันแล้ว ทำหน้าที่พ่อแม่ดูแลลูกต่อไป เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็ขอเนี่ยเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณหนุ่มกะลาแล้วก็คุณจูนด้วยค่ะ